สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักของผมทุกคนนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับในช่อง PPZShin Channel กับเกม Dragon Quest The Adventure of Dai อีกเช่นเคยนะครับ เมื่อ EP ที่แล้วผมทำการสุ่มคาถาที่เข้ามาในตู้ใหม่นะครับ ผมได้คาถาตั้งแต่2มัลตินะครับ วันนี้ผมก็เลยจะนำคาถาที่ผมได้เนี่ยนะครับ มาโชว์ท่าไม้ตายที่สวยงามให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปชมกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อนๆทุกคนเหมือนเคยนะครับ
俺行くよ。
เราจะมาเล่นปราบมังกรนะครับ
よし、行こう。
ในส่วนตัวผมคิดว่าพลังทำลายไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นท่าไม้ตายปกติไม่ได้เป็นท่าไม้ตายพิเศษก็ได้ครับ เป็นท่าปกติที่ใช้โจมตีธรรมดานะครับ
行くよ。
ใกล้เจอบอสมังกรแล้วนะครับ
強敵が来る。
มังกรตัวนี้บอกเอะอะได้ตัวใหม่ทีไรได้อาวุธใหม่ทีไรก็จะมาลงที่มังกรตัวนี้ทุกทีเลย
大地山、みんな今だ。行くよ、開破山。
เดี๋ยวรอให้ตัวละครหลักของผมเกรดถ้าไม่ตายเต็มก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ให้ไดกับป๊อปอัพไปก่อนมาแล้วครับ ถ้าไม่ตายเต็มแล้ว ส่งรับไป ระยะการโจมตีไม่กว้างนะครับ แต่ระยะการโจมตีค่อนข้างไกลนะครับ สำหรับคาถาอันนี้ โหครั้งเดียวไม่ลงไปนอนด้วยนะครับก็เลยต้องซ้ำอีกรอบนึงนะครับ ให้ได้กับป๊อปอัดไปก่อนครับส่วนตัวหลักผมก็เก็บเกรดถ้าไม่ตายก่อนครับ ใกล้แล้วครับเกรดถ้าไม่ตายผมใกล้เต็มแล้วครับ เต็มแล้วครับเดี๋ยวเรามาชมท่าไม่ตายกันตอนจบดีกว่าครับ ปิดฉากด้วยท่าไม่ตายนี้ละกัน ได้เวลาพักผ่อนของเจ้าแล้วเจ้ามังกร
よし。やったー。
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแสดงท่าไม้ตายของคทาอันนี้นะครับที่ผมได้มาผมคิดว่าการทำลายค่อนข้างไกลแต่การโจมตีเนี่ยค่อนข้างแคบนะครับและอย่างก็คือพลัง การโจมตีก็ค่อนข้างธรรมดาแต่ท่าไม้ตายก็สวยงามดีนะครับเดี๋ยวผมต้องไปฟาร์มเลเวลของตัวละครแล้วก็ ค่าประสบการณ์ให้มากขึ้นกว่านี้อาจจะโจมตีแรงขึ้นกว่านี้ก็ได้นะครับ
よし、
รบกวนเพื่อนๆทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน